อ่ะ
เอาเรื่องอะไรก่อน
เอาเรื่องจับใบดำก่อนไหม
อ้าวได้ได้ได้
<laughs> ยังไม่ได้เจอกัน
ได้ได้ครับได้ครับ
เข้มครับถามถึงบรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้าง
อืม คือจริงๆเข้มต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเข้มเนี่ยตั้งใจไปที่จะ ไปเพื่อจับใบดำใบแดงอยู่แล้วเพราะว่าเราผ่อนผันมาเกือบจะครบกำหนด
จ้ะ
แล้วก็ตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอยากจะลองในความรู้สึกแบบนั้นในบรรยากาศแบบนั้นว่า อารมณ์ตอนนั้นจะเป็นยังไงก็คือตั้งใจไปจับนั่นแหละครับซึ่งเข้มสามารถผ่อนผันได้อีก1 ปี
จ้ะ
เข้มก็เลยสละสิทธิ์ในเรื่องของการผ่อนผันแล้วก็เลือกที่จะจับใบดำใบแดง ความรู้สึกตอนนั้นก็คือเราตั้งใจไว้แล้วแหละว่าเป็นก็ได้
จ้ะ
ไม่เป็นก็ได้เพราะว่าเราถ้าเกิดมันก็จะมีเขาเรียกว่า พอเราจับได้เนี่ยมันก็สามารถยื่นวุฒิยื่นอะไรได้ทุกอย่างมันก็จะแบบ
ลดลงมา
ลดลงมาอะไรเงี้ยครับก็เลยถ้าเกิดว่าติดเนี่ยก็คงวางแผนในเรื่องของการฟิตหุ่นฟิตอะไรที่เรา อยู่ในเขาเรียกว่าวินัยของเขาโดนควบคุมของ
เออ เดี๋ยวจะหุ่นดีขึ้น
ใช่ครับเผื่อจะดีขึ้นแล้วก็รักษามา
เออ
ในช่วงนั้นที่คิดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ติดก็คงจะมา ทำงานเต็มที่ในรูปแบบต่างๆที่เราวางแผนไว้ในเรื่องของการทำงานใน วงการแล้วก็อาจจะมีธุรกิจที่เราอยากจะทำด้วยอย่างเงี้ย
พอไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆใจมันแบบว่าเป็นยังไงครับตอนนั้นเต้นกี่
จริงๆอย่าง
heart rate เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ผมชิลนะผมชิลมากเลยครับชิลมากคือเราก็พยายามที่จะไม่พยก็อยากลองอ่ะแต่พอไปอยู่ตรงนั้นมันด้วยองค์ประกอบด้วยสภาพ
อ๋อเหรอชิวเหรอชิวเหรอ อืมอืม อืม
แวดล้อมต่างๆที่เขาแบบค่อนข้างที่จะกดดันกันมากๆเพราะว่า คนเขาก็เชียร์ทั้งอยากให้ลูกหลานเป็นแล้วก็อยากให้ลูกหลานไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะโดนแบบ
เออ
สภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ย
เออ
มันเข้ามาก็จะรู้สึกแบบ ก็ตื่นเต้นดีนะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ
แต่หมายถึงตอนนั้นไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนความคิดใช่ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผ่อนผันดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
ไม่ครับ ไม่ฮะไม่คือชิลมากครับชิลมากแล้วบรรยากาศในวันนั้นมันค่อนข้างที่จะลุ้นมากๆเพราะว่ามันแทบจะ3-1เลย
จ้ะ อืมอืมอืม
คือ ใบแดงเนี่ยอยู่ที่60
อืม
ใบดำเนี่ย126
อ๋อ
ก็คือลุ้นอ่ะมันอยู่ที่ดวงอ่ะว่าใครจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย
ในส่วน ของกองเชียร์เราเขาแบบว่าคึกคืนขนาด
ไม่มีกองเชียร์ผมเลยฮะ
<laughs> จริงเหรอ
ส่วนใหญ่เขาเชียร์ให้เป็น
อ๋อเหรอเออ
ครับผมเป็นแดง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 
ไม่แล้วตอนที่เข้มจับอ่ะมันเหลือใบแดงอยู่กี่ใบณตอนนั้นอ่ะ
จำได้ไหม
เหลือเกือบเท่าเดิมเลยครับ
โอ้
คือผมมาอยู่แถวที่ 4 3แถวแรกเนี่ยใบแดงออกไป3ใบ
เออ
ที่เหลือดำหมดเลย
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหลือเกือบจะหมดมันก็ค่อนข้างที่จะ ก็ลุ้นน่ะว่าเราจะได้ใบดำหรือใบแดงอะไรเงี้ย
พอก่อนไปลุ้นมีไปบนอะไรไหมว่าเฮ้ยขอให้ได้ใบดำอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย
ไม่ได้บนเลยครับด้วยความที่เราตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงก็ได้เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้แต่ว่าคนรอบข้างอ่ะบนหมดเลย
อ๋อคนเราข้างบนแทนเรา
คุณพ่อคุณแม่เรา
ครับทุกคนบนคุณแม่ก็เข้าใจว่าถ้าลูกว่าไงแม่ก็ว่างั้นแต่ว่าผู้จัดการ
ก็บน
ห่วงงาน
บนหมดเลย ทุกคนรอบข้างบนไว้หมดเลย
แล้วคนแก้บนคือเราหรือผู้จัดการ
อะไรนะ
คนที่ไปแก้บนคือเราหรือผู้จัดการ
คนแก้บนต้องเป็นเรา
ก็ต้องเป็นคนที่บน
อ่
อ๋
ก็ต้อง
า
อ
เป็นคนที่บนที่ต้องไป
นึกว่าจะมีชื่อเราไปเอี่ยวด้วย
นะฮะไม่ไปฮะเพราะว่ารับผิดชอบเพราะบนแต่ละทีเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะฮะ
เข้มละอะไรทำไมถึงเราถึงกล้าเอาจริงๆมันถึงกล้าแลกกับการที่แบบ
จังหวะเวลา
ถ้าเราได้ใบแดงขึ้นมาเราจะหายไปเลยจากหน้าจออะไรเงี้ย
คือจริงๆอ่ะมันต้องแยกก่อนครับว่าทหารเนี่ยเขาแยกเป็น4ผัด
ครับ
ก็จะผัด1ถึงผัด4ผัด4นี่ก็อยู่ช่วงประมาณ กุมภาเราก็สามารถที่จะเคลียร์งานที่เราติดค้างอยู่เนี่ยได้น่าจะกำลังพอดีที่เราวางแผนไว้แล้วก็เนื่องด้วยผมเพิ่งเรียนจบ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจมากในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
ครับ แต่ว่าพอหลังจากที่ผลออกมาแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะโล่งใจ ก็เลยมีการรำ
ก็ ครับผม คุณยายฮะ คุณยายเขาค่อนข้างที่จะดีใจเพราะว่าคือ
เออ
ก็พูดคนเฒ่าคนแก่นะก็จะเป็นห่วงลูกหลานนั่นแหละครับ
ค่ะ เราก็เลยแบบว่า
ดีใจดีใจปลดปล่อย
ลดนิดนึงนิด
ลำหน่อย
ปลดปล่อยครับปลดปล่อย
หน่อยรู้สึกไงบ้างคนแซวเยอะเหมือนกันกับไวรัลนี้
ใช่คนแซวเยอะนะคนเข้าไปดูเยอะมากเลยที่เต้นกับยายคือผมปกติผมเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเวลาอยู่กับครอบครัวผมก็จะแบบเป็นคนสนุกสนานตกเย็นมาก็จะแบบเปิดเพลงเต้นสนุกสนานกันที่บ้านอยู่แล้วก็เต้นกันเป็นเรื่องปกติแล้ววันนั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นวันสำคัญ
อืม อืม
วันเกณฑ์ทหาร
อืม
ของคนในหมู่บ้านแล้วพอมาถึงเขาก็เปิดเพลงก็เต้นกันเป็นเรื่องปกติเลยครับ
ครับ แต่ตอนนี้ก็ลุยงานต่อ
ลุยงานเต็มที่ครับลุยงานเต็มที่
เออเห็นว่าจะมี fan meeting ด้วยไหมใช่ไหมก็จะมีมั้ย
คุยกันอยู่ครับว่าจะทำในรูปแบบไหนในเรื่องของแฟนมิทติ้งทั้งของตัวเองแล้วก็
เออเออเออ กับมุกดา
ของเข้มมุกด้วย
เออ
ก็พยายามที่จะ เคลียร์งานกันแล้วก็รอดูรูปแบบว่าเราจะทำในรูปแบบไหนก็มีคุยกันครับแล้วก็วางแผนอีกทีนึง
คิดว่ามันจะน่าพิเศษขึ้นมาเพิ่มเติมยังไงเพราะว่าเข้มมุกดาก็อยู่กันมายาวนานเนาะ FC เรา
ความพิเศษก็คงจะเป็นเข้มมุกนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนที่เราสามารถที่จะอยากจะเสิร์ฟแฟนๆที่เขาคอยติดตามมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเลยเขาก็ยังแบบคอยให้กำลังใจคอย support อยู่ตลอดเวลาก็คงหาอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้กับเขาหน่อย
จะชัดเจนเมื่อไหร่ครับสักเดือนหน้า2 เดือนหรือยังไงดี
ยังเลยครับเพราะว่าคิวมุกเองก็เยอะคิวเข้มเองก็แน่นเหมือนกันก็เลยยังไม่ได้แบบยังไม่ได้แบบนั่งคุยกันดี
ยัง
แต่น่าจะได้เห็นกันภายในปีนี้ไหม
นักเท่าไหร่
สำหรับเข้ม
โอ้ไม่กล้ารับปากเลยครับไม่กล้ารับปากเลยช่วงนี้เขาก็ยุ่งๆกันอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะรีบแจ้งครับ
นะเห็นว่าโซ่เวรี rerun อีกแล้วใช่ไหมคะ
รอบที่5แล้วครับ
แต่ก็ยังเทรนทวิตเตอร์อันดับ
rerun แล้ว พอ rerun
ใช่ไหม
หนึ่ง
แล้วมันก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบ
ก็ยังติดอยู่
ติดตลอดเลยใช่ไหม
ติดเทรนด์ใช่
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
ยังอยู่ในใจตลอดมารู้สึกไงกับตรงนี้
ครับผม ดีใจมากๆครับที่กระแสยังคงเหนียวแน่นแล้วก็ทุกคนก็ยังคอยให้กำลังใจแล้วก็ support มาขอบคุณทุกๆบ้านที่ยังคอยแบบติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผมดีใจมากๆนี่ผมก็เหมือนกับได้มาดูตัวเองหลายๆรอบอยู่เหมือนกันทั้งออนสดทั้งออนไลน์ทั้งต่างๆก็เหมือนกับได้มานั่งดูตัวเองเพิ่มเติม
แล้วอย่างวันเกิดเข้มเดือนมาสิงหาใช่ไหมช่วงนั้นจะเป็นช่วง
สิงหา
meeting จัดงานของเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่แผนเลยครับเพราะว่าด้วยงานต่างๆที่ก็เริ่มเข้ามาเริ่มสามารถเราสามารถทำงานได้แบบเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องรอคุยกับพี่ๆอีกทีนึงว่าเราจะ จัดงานในรูปแบบไหนก็มีคุยกันไว้อาจจะ4ภาคไหมในช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่เข้มก็มีโปรเจกต์กับแฟนคลับอยู่
เข้มมีเรื่อยๆเลยครับมีเรื่อยๆเพราะ
ใช่
ส่วนใหญ่เวลาที่เข้มไปอีเวนต์ต่างๆที่เราได้ไปกับแฟนคลับเนี่ยหลังจากเสร็จงานเราก็มีถ้าเกิดว่าช่วงจังหวะที่มันได้เราก็จะพาแฟนคลับไปกินข้าวนั่งพูดคุยกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างในชีวิตส่วนตัวของตัวเอง
รวมถึงมีกิจกรรมบุญด้วยเนาะบางทีเราชอบ
ใช่ครับในเรื่องของการทำบุญ ก็จะมีแผนในการทำบุญเยอะมากๆเวลาที่ใครสะดวกที่จะมาร่วมบุญหรือว่าอยากจะแบบร่วมทำบุญทางแบบการโอนอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะค่อยๆชวนกันถ้าเกิดว่ามี งานบุญต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราก็จะกระจายเสียงว่าเราลองมาช่วยกันไหมอยากร่วมทำบุญด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
เข้มถามถึงที่มันเป็นเด็กหวานให้พายุโน
ให้พระใช่ไหมครับ
<laughs>
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพระเนี่ย ตั้งใจมา3 ปีแล้วนะครับว่าอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ พอตั้งใจจะบวชปุ๊บโควิดมา ก็เลยไม่สามารถที่จะบวชได้เขาก็รอวันแล้วก็มารับละคร ผมก็เลยถามว่ามันจะไม่มีปัญหาหรอเขาบอกว่าอ๋อมันเป็น2 part ในการทำอะไรอย่างเงี้ยพอวางคิวทุกอย่างลงตัวพระท่านก็ได้บวชแล้วก็ไปบวชแบบสายปฏิบัติเลยละทุกอย่าง บวชที่วัดป่าฉันมื้อเดียวผมก็คือด้วยความสนิทกับพระนะ เราก็จะเห็นมุมแบบดื้อๆหน่อยมุมแบบงองแงมากๆหน่อยแต่พอได้ไปเห็นท่านได้แบบตั้งใจจริงๆก็ เราเห็นแล้วว่าในสิ่งที่เขาตั้งใจอ่ะเขาสามารถทำได้ในทุกๆอย่างเลย
แล้วเราก็ออกบิณฑบาตกับท่านใช่ไหม
ใช่ครับตั้งใจว่าผมต้องอยู่ผมขอคิวผู้จัดการว่า ขอผมอยู่เดินบิณฑบาตกับพระ วันหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงจังหวะที่ว่างหลังจากนี้ก็อาจจะลงไปหาพระอีกรอบหนึ่ง
เราจะไปช่วยบิณฑบาต
เหมือนเดิมครับ
อ่ะพี่ขออนุญาตไปที่เรื่องพี่หนิงเนาะ
ครับ
ในฐานะน้องชายสุดที่รักแม่ของเราเลยก็ได้อ่ะเออมีให้กำลังใจอะไรพี่หนิงบ้าง
ครับผม ผมว่าในเรื่องของพี่หนิงเนี่ย ตัวพี่หนิงเองเป็นคนที่จัดการอะไรได้เก่งมากๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการทำงานทุกอย่างพี่หนิงจัดการได้ดีตัวเข้มเองเนี่ยให้กำลังใจเนี่ยเข้มจะรู้สึกว่าคนรอบข้างที่รักพี่หนิงเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็คอยให้กำลังใจพี่หนิงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไร ตัวเข้มเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าพี่หนิงอยากจะพูดอะไรพี่หนิงก็ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ยเข้มก็จะไม่ค่อยถามเพราะว่าคำถามที่มันเกิดขึ้นกับตัวพี่หนิงเองเนี่ยมันเป็นคำถามแบบซ้ำๆเขามีคนรัก100 คนคนถามคำถามเนี้ยก็จะมี100 คำคำเดิมเนี่ยเหมือนซ้ำๆซ้ำๆเพราะฉะนั้นแล้วเข้มก็จะไม่ค่อยถามแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่ต้องการพื้นที่ของตัวเองพื้นที่ที่อยากจะหาอะไรที่มันสบายใจผมก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนตรงนั้นในส่วนที่ถ้าเกิดว่าเขาต้องการผมก็จะอยู่ตรงนั้นผมก็จะคอยดูแลน้อง ให้ดูแลนิลินให้ผมรักนิลินมากแล้วก็รักครอบครัวนี้มากๆถ้าเกิดว่า อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราสามารถช่วยได้หนักใจตรงไหนผมจะไปอยู่ตรงนั้นอยู่ในตรงที่หนักใจผมจะทำให้ตรงนั้นอ่ะเบาขึ้นเอง
อย่างน้องนิลินก็ ดูเข้มถ่ายคลิปอะไรน้องก็ยังสดใสอยู่
สดใสครับคือ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือน้องกำลังโต
ครับ
แล้วก็กำลังจะเริ่มเข้าในวัยที่รับรู้อะไรได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วผมถือว่าเป็นความโชคดีที่น้องเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็คอยปรึกษาคุณแม่อยู่ตลอดเวลาปรึกษาพี่หนิงตลอดเวลาผมก็คุยกับน้องว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
เรื่องไหนที่ไม่กล้าปรึกษาคุณแม่ ไม่กล้าปรึกษาคุณพ่อก็สามารถปรึกษาผมได้คุยกับผมน้องก็พยายามโทรมาว่าวันนี้น้องไปเรียนเป็นยังไงบ้างในชีวิตในวัยอย่างนี้อย่างนี้เป็นยังไงบ้างเขาจะขอคำปรึกษาจากผมค่อนข้างเยอะ
ในฐานะที่สนิทกับน้องนิลินนะเข้มรู้สึกทึ่งอะไรในตัวน้องบ้างในวัยเท่านี้
ครับ น้องเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เก่งเข้าใจโลกได้เร็ว
อืม ค่ะ
คือประมาณว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจได้มากกว่าวัยตัวเองเยอะ
อืม
เพราะว่าสิ่งรอบข้างของน้องด้วย
อืม
น้องเป็นเด็กอัจฉริยะมาก
เออ
ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนน้องก็จะถาม
อืม
พอถามแล้วก็จะจบละ
ค่ะ
พอเข้าใจน้องก็จะจบน้องก็จะโอเคหนูเข้าใจค่ะโอเคพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะมีมุมกวนอะไรเราบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยส่วนใหญ่จะเป็นปรึกษาคุยกันพี่น้องพี่ชายน้องสาวคุยกันในเราก็จะเข้าใจในวัยของน้องเพราะเราก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนเราก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่สบายใจตรงไหนน้องถามพี่เข้มเพราะพี่เข้มเคยอยู่ในจุดนี้มาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม แต่อย่างกับพี่หนิงก็คืออ่อนแอไหมช่วงที่ผ่านมาที่เราเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
หนักก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอแหละสำหรับถ้าเกิดว่ามองถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายตัวโตอย่างผมก็คงเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพี่หนิงเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนัก
อืม
ต่อทั้งสภาพจิตใจของตัวเองแล้วก็ร่างกายตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบแค่เรื่องเดียว
ครับ
เขารับผิดชอบหลายเรื่องมากๆแล้วสิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รุนแรงกับความรู้สึกของแม่มากๆผมก็จะบอกเอาดีๆได้ไหมไหวไหมเขาอยู่ในอารมณ์ที่ หนักมากๆแล้วแหละผมก็จะคอยแบบคอยดึ
อืม
งว่าไม่ดิ่งนะ
อืม
ไม่จมนะแม่จ๋ามีอะไร โทรมา
อืม
คุยกับผมถ้าเกิดว่าไม่ไหวยังไงบอกผมทุกอย่างแล้วผมจะไปตรงนั้นณเวลานั้นเลย
entertain บ้างไหมคะพวกเรา <laughs> เผื่อให้เขาดีขึ้น
คือเวลาพี่หนิงอ่ะจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่โกหกตัวเองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความรู้สึกตัวเองคือเป็นคนที่ชอบให้แล้วก็ชอบเป็นห่วงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาจนบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราไม่มีใครเลยทำไมเราถึงเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ใช่แบบนั้นเลยทุกคนพร้อมที่จะให้กำลังใจพี่หนิงแล้วก็รักพี่หนิงมากๆคอยอยู่ข้างๆพี่หนิงอยู่ตลอดเวลาขอแค่พี่หนิง มอง ก็จะเห็นพวกเราทุกคนแน่นอนครับ
เข้มก็เชื่อเนาะว่าพี่หนิงน่าจะผ่านเรื่องใหญ่นี้
ผ่านได้พี่หนิงก็ผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันผ่านมาหมดแล้วล่ะทุกอย่างมันผมเชื่อว่าหลังจากนี้มันก็คงจะดีขึ้นในรูปแบบที่มันควรจะดีมากๆก็อยากจะให้ดูแล สุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองให้มากๆเพราะว่าทุกคนที่กำลังดูตอนนี้ผมเชื่อว่าเป็นกำลังใจให้พี่หนิงแล้วก็ครอบครัวพี่หนิงมากๆเลยครับ
จ้ะโอเคขอบคุณมากครับพี่เข้มขอบคุณครับ